นาตยาน้อยไปซะละ
วันนี้คือวันตายของมึง
เข้ามา
ถึงไม่ได้ ไอ้
แล้ว
ปล่อยกูได้แกโอ้ย
บอกให้มึงนั่งลง
บอกให้ปล่อยไงโอ้ย
บอกให้มึงนั่ง
กูไม่ได้แก
ไม่นั่งอย่างนั้นเหรอ
กูบอกโอ้ย
ฮะ
สายตาของนาง
ลูกแม่
มองเห็น
ลูกแม่
อักษรที่ขวามือของราชบุตรมินทรา นาตยาแน่ใจว่าเด็กคนนี้คือลูกของเธอ
ลูกแม่ ใช่แล้วใช่ ใช่ใช่ ดวงใจ แม่ ลูกแม่ กระสายเลือดโดยแท้ แม่ ขอโทษ ลูกแม่
เขาเรียกว่า ลูกแม่ ดวงใจแม่ แทบหายโกรธ
ใช่ ใช่ไหมลูกแม่
ต้องสลด น้ำตาริน เจ้ามินทรา
มิทา มิทาฟังแม่นะลูก10 กว่าปีที่ผ่านมา วันนั้น เกิดศึกระหว่างไทยเหนือกับไทยใต้ แม่นาตยาคนนี้ พาพระราชโอรสทั้งสองของแม่ออกไปรับศึกในครั้งนั้น ไทยเหนือ ต้องแพ้ทัพให้กับไอ้โลกนั่นแหละไทยใต้ แม่เห็นทีว่าจะไม่มีทางรอด แม่จึงใช้ปลายดาบ สลักอักษรไว้ที่กลางใจมือของพระราชโอรสทั้งสอง อักษรพอ แปลว่าพี่ ย่าของลูกเป็นคนอุ้มไป อักษรนอ แปลว่าน้อง แม่นาตยาเป็นคนอุ้มไว้ในอ้อมอกของแม่ แต่เพราะไอ้โลกอะไรพวกมันคนเดียว ทำให้ลูกของแม่ ต้องพลัดออกจากอกของแม่นาตยาคนนี้ แม่เฝ้ารอวันนี้มานานนับ10 กว่าปี วันที่แม่ จะได้พบกับลูกของแม่อีกครั้ง แม่จำได้ลูก อักษรนอบนกลางใจมือของลูกมินทรา มันเป็นเครื่องหมายยืนยัน ว่าเจ้าคือลูกของแม่ แม่จำได้มินทรา ลูกแม่
เฮ้ย
มินทรา
แม่ รู้ความจริงว่าเป็นแม่ลูกกัน
ไอ้ยังไงดีอะ
กูว่าเลิกเถอะ
เลิกเลยเจ้าภาพจะไม่จ่ายตังค์
มินทรา อย่าลืมนะลูกนะ คนที่มันฆ่าแม่เจ้า มันชื่อนาตยานรามินทร
ไม่คิดว่าจะไม่ได้เจอลูกอีกแล้วพระคุณของแม่
จำไว้ให้ดีลูก ถ้าเจ้าเจอมันทั้งสองคนที่ไหน ให้ฆ่ามันที่นั่น
ไม่ได้เจอกัน
เจอมันที่ไหน ให้ฆ่ามันที่นั่นลูก มินทรา
พระคุณของแม่
ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง
พระบาท อย่า
มินทรา
มึงไม่ใช่แม่กู
อย่าพระเจ้าค่ะ
ใช่ลูก
อีแก
จะเป็นลูกแม่ แม่จำได้
ทำไมติ๊กว่าเมื่อครู่นี้ มึงได้มอบความอบอุ่นให้กับกูแล้วก็ ป่านนี้ หัวมันจะบาไปนานแล้ว
เชื่อแม่นะลูกเชื่อแม่นะลูกนะ
มึงไม่ใช่แม่กู
ใช่
มึงคือฆาตกรที่ฆ่าแม่กู มึงรอกูอยู่ที่นี่ กูจะออกตามหาอีดามุงทรผัวของมึง
ไม่ได้นะลูก
มันคืออีกหนึ่งฆาตกร
ไม่ได้
ที่ฆ่าแม่กู ตายกลางสนามรบ
ไม่ได้ลูก
เอาไว้กูฆ่าผัวมึงได้เมื่อไหร่
ลูกจะฆ่าเขาไม่ได้
แล้วกูมินทรา กูจะกลับมาหามึง
จะกลับมาหาแม่ จะกลับมาเป็นดวงใจแม่ ใช่ไหมลูก
กูจะกลับมาตัดหัวมึงอีกคนหนึ่ง
ไม่
อย่า
ลูกแม่